สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะกับวันใน channel นะครับวันนี้ผมจะมาเรียกว่าจะเรียกว่ารีวิวดีไหมเนี่ยคือแบบว่าในวันนี้นะผมซึ่งตอนนี้ก็ดูเวลาที่มุมขวาของหน้าจอผมได้ก็จะเป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้วของเวลาญี่ปุ่นนะฮะซึ่ง ในวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนเวลาห้าทุ่มเนี่ย Danganronpa สามภาคมิไรเฮงเนี่ยได้ฉายไปแล้วนะครับผมซึ่งจะมีรอบห้าทุ่มกับรอบเที่ยงคืนครึ่งซึ่งรอบเที่ยงคืนครึ่งจะเป็นของ บี เอส วัน วันนะครับผมนะซึ่งห้าทุ่มเนี่ยผมกลับมาดูไม่ทันเพราะผมทำงานอยู่นั่ง นั่งกลับแล้วมันก็เกิดจากเที่ยงคืนได้แล้วครับผมนะแล้วก็เนี่ยผมเพิ่งไปดูสดๆมาเลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ย แบบว่า ดูแล้วแบบโอ้โหโคตรสมรอคอยที่ผมนั่นมากเลยคือแบบตั้งตารอคอยมากคือแบบไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆอ่ะแบบมันสนุกทุกวินาทีที่ผมดูเลยคือ มันอาจจะเรียกว่าอวยก็ได้แต่คืออย่างที่ผมบอกผมชอบซีรีส์ Danganronpa มาแล้วคือแบบผมคาดหวังกับภาคสามภาคมิไรเฮงกับเซซึโบเฮนไว้มากพอสมควรแล้วคือตอนแรกมาดูปุ๊บ โอ้ วีนคือแบบชอบมากอ่ะเออถ้าสมมติว่ามันออก ดี วี ดี Blu-ray นะผมเก็บแน่นอนเลยอ่ะในส่วนของวันนี้ ผมก็จะมา รีวิวตอนที่หนึ่งให้ดูกันนะว่าตอนที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างซึ่งขอบอกก่อนนะว่าใครที่ยังไม่ได้ดู Danganronpa สามเนี่ยอ่า ยังไม่ได้ดูเนี่ยอย่าเพิ่งมาดูของผมก่อนนะเพราะของผมมันเป็น spoil เพราะผมคือแบบดูแล้วแล้วก็ใครที่ดูไปแล้วเนี่ยแล้วมาพูดคุยแชร์กันอะไรอย่างนี้แล้วก็ ใครที่ไม่รู้เรื่องเรื่องราวแล้วมาดูภาคสามกระโดดภาคสามเนี่ยขอบอกเลยครับไม่รู้เรื่องแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปว่าภาคสามนี่คือมันเป็นเรื่องต่อจากหลังภาคสองของตัวเกมนะครับผมแล้วก็คนที่บอกว่าพี่ทำไมภาคสอง ทำไมอนิเมะภาคสามมันออกมาแล้วภาคสองไปไหน ก็ผมก็บอกหลายครั้งแล้วแต่ก็ขอบอกอีกทีแล้วกันนะครับว่า Danganronpa สองไซโยนาระเซซึโบกาคุเอ็นเนี่ยไม่มีเป็นอนิเมะนะครับผมนะ ไอ้ที่เห็นในภาคสามส่วนเซซึโบเฮงที่มันเป็นตัวละครหลักภาคสองเป็นในเรื่องก่อนเหตุการณ์ในเกมภาคสองนะครับผมส่วนตัวเกมภาคสองทำเป็นอนิเมะไหมไม่มีนะครับโนนะครับผมนะบอกแล้วนะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลา เราก็จะมารีวิวแล้วมาพูดคุยกันนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำรีบให้เสร็จเลยแล้วกันก็ คือแบบ ผมยอมนอนดึกอ่ะเพื่อที่แบบเพื่อที่ทำคลิปเพื่อนี้ให้แบบทุกคนมาแชร์ประสบการณ์กันอะไรอย่างงี้นะครับผมนะซึ่งผมต้องมีเรียนแต่เช้าก็ <laughs> เออเราก็ต้องฝืนต่อไปเนี่ยผมยังค้างไว้อยู่เลยเนี่ยเห็นไหมฮะผมโหลดมาอยู่เลยเนี่ยเออดูเสร็จแล้วผมโหลดมาเลย อันนี้เป็นเวอร์ชันไม่มีซับไม่มีอะไรเลยนะ ดูสดเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งญี่ปุ่นอะไรมาก ตอนนี้คือฟังพอรู้เรื่องบางบาง บางคำพูดเท่านั้น แต่ก็ไม่ค่อยรู้อะไร ผมก็จับจิบจากการนั่นดูแล้วกันนะครับผม ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นเขาหาความเรื่องราวเกี่ยวกับพวกมิไล มิไลคิคังเนี่ยหรือพวกองค์กรอนาคตของพวกไนกิเนี่ยได้ไปทำการจับตัวพวกนักเรียนแห่งความสิ้นหวังหรือพวกตัวละคร เอกในภาคสองนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้แคปภาพมาหมดนะ ผมแคปภาพมาแบบบางคนอย่างเนี่ยเอ่อคนที่ปลอมตัวเป็นโทคามิเบคุยะเนี่ย ก็นี่ฮะจะเป็นตอนมันใส่หมวกก็ก็สังเกตว่าทุกคนจะตาแดงหมดแล้วมันผิวไหวดังสายน้ำคือมึงอ้วนแต่มึงผิวไหวดังสายน้ำได้ไงวะ โอเคต่อไปนะฮะผมนะนี่คือซีมิกิมิคังตอน สิ้นหวังนะครับผมคือตอนที่เป็นนักเรียนแห่งความสิ้นหวังคือแบบ โอ้โหเธอจิตมากอ่ะคือใครที่ดูตอนไขคดีที่สามก็จะรู้เลยนะครับว่าเธอจิตขนาดไหนนี่นะครับตอนที่เธอเป็นนักเรียนแห่งความสิ้นหวังไปแล้วคือแบบจิตมากแล้วก็คือกำลังทำการทดลองกับ ผู้ป่วยอยู่นะครับผมคือแบบ จะฉีดอะไรไม่รู้ใส่ตาผู้ป่วยนะฮะนะอืม แล้วนี่ก็เปโกยามะเปโกะนะครับผมเป็นลูกน้องมือขวาของคุซุริวนะครับผมคุซุริวนี่เป็นสุดยอดทางด้านมาเฟียนะส่วนเธอนี่เป็นสุดยอดนักดาบนะครับผมนะก็อยู่ส่วนในคดีที่สองนะครับสำหรับซีรีส์เกม Danganronpa สองอ่า นี่ครับผมนี่คือตอนที่ซึมิกิมิคากำลังจะเอาเข็มฉีดยาชิมตาแต่ว่าองค์กรมิไรคิคังนี่เธอคนนี้เป็นสุดยอดทางด้านเภสัชนะครับผมผมตอนนี้คือผมจำชื่อตัวละครตัวใหม่ไม่ได้เดี๋ยวผมขอเวลาไปทำความรู้จักทีหลังละกันนะก็คือเจ๊คนนี้ก็มาช่วยขัดขวางไว้นะครับผม แล้วเธอก็เบิกเนตรแบบ นี่หล่อนจะกะมานั่นเหรออะไรเงี้ยฟึบตาแดงแล้วไงเจอตาชมพูเข้าไปซิ <laughs> เจอตาชมพูเข้าไป และนี่ครับผมก็คือสามคนก็คือคนที่อยู่ตรงนู้นสุดเลยเนี่ยก็คือ โอวารินะครับผมนะสาวอกโตนั่นเองที่ชอบแต่กิน <laughs> และนี่ก็เป็นโกยามะและนี่ก็คือนิไดเนโกมารูนะครับผมนะก็คือ เนี่ยครับผมกลุ่มนักเรียนความสิ้นหวังได้ปะทะกับกลุ่มมิไลคิคังนะครับผมนี่นี่พวกกลุ่มมิไลคิคังก็ ไอ้นี่มาเป็นอะไรนะช่างตีดาบลักษมิอะไรไม่รู้เนี่ยดูดิอุปกรณ์คลังมันเยอะมากส่วนนั่นก็ตั้งท่ากาเขารู้นะครับมันเป็นนักมวยส่วนนี้ก็เป็น ไม่รู้ว่าเขาเป็นสุดยอดด้านอะไรนะผมจำไม่ได้แต่มันก็ใช้ดาบเป็นเก่งแล้วกันนะอืม แล้วก็ตอนที่ระหว่างสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยก็มีคนปริศนายืนอยู่ตรงข้างนอกนั่นก็คือ ผมบอกเลยนะครับผมบอกไปแล้วแล้วมันเป็น spoil แล้วผมจะตั้งชื่อคลิปเป็น spoil ให้ด้วยแล้วกันนะนั่นก็คือฮินาตะฮาจิเมะตอนที่เป็นนักเรียนแห่งความสิ้นหวังนะครับผมตัว ตัวฮินาตะเนี่ยผมจะยาวมากนะครับผมนะอืม ส่วนนี่ตอนที่ผมดู โอ พี ของ Danganronpa สามมิไรเฮงเนี่ยชื่อเพลงมันชื่อว่า Death or Lie นะครับผมคือตายหรือโกหกซึ่งตรงเนี้ยผมเนี่ยน่ามองแล้วน่าจะเป็น เอโนชิมะจุนโกะแน่นอนนะครับผมนะดูสีตาดูทรงผมแล้วซึ่งไม่แน่นะอาจจะมีการแบบอ้างอิงให้คุณเธอกลับมาอีกหรือเปล่าสำหรับภาคมิไรเฮงนะครับผมนะสำหรับภาคอนาคตก็ไม่รู้นะก็เราดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมนะนี่คือการคาดเดาจากตัวเพลง โอ พี ของ Danganronpa สามนะฮะ อืม แล้วก็นี่เป็นตอนที่ฉากหลังจากเท้าความจบไปแล้วอันนี้ก็เป็นตอนที่ทุกคนกำลังจะเข้ามาประชุมแต่อันนี่มาโคตรแบบเท่มากครับมาแบบพอเข้ามาประชุมปุ๊บคนอื่นส่วนใหญ่จะคือเขานั่งประจำที่ตัวเองใช่ไหมไอ้นี่มันเดินขึ้นเก้าอี้แล้วมันเดินขึ้นโต๊ะเดินมาหาผอ.เลยคือแบบอือ มึงนี่ ไม่ไม่เกรงใจหัวหัวหัวผู้ใหญ่เลยนะแบบประมาณว่าแบบอือ คนอื่นเขานั่งเก้าอี้กับไอ้นี่เดินขึ้นบนโต๊ะ <laughs> คือแบบโอ้โหกล้ามาก และนี่ตอนที่ทุกคนเปิดประชุมกันแล้วที่ผมเคยโพสต์ไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับว่านี่คือพวกนักเรียนแห่งความสิ้นหวังทั้ง อ่าสิบห้าคนหรือสิบหกคนนะเออสิบห้าคนนะครับผมนะอืมส่วนนามิชิอากิเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับผมซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่เดี๋ยวผมต้องเราไปดูในส่วนของภาคความสิ้นหวังว่านานามิชิอากิเนี่ยที่เราเห็นนั่นคือเป็นตัวชีวิตจริงแล้วเธอหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะในเกมเธอเป็น เอ ไอ นะครับผมนะอืมนี่คือในกลุ่มองค์กรมิไรที่ครั้งก็คือพวกหัวหน้าเนี่ยกำลังประชุมกันเรื่องนี้อยู่คือเรื่องเกี่ยวกับที่นายกิมาคาโตะไปช่วยเหลือพวกนักเรียนแห่งความสิ้นหวังในภาคสองซึ่งทุกคนเขาอยากให้ฆ่าพวกนี้เพราะพวกนี้มันเป็นนักเรียนแห่งความสิ้นหวังแต่นายกิเข้าไปขัดขวางเข้าไปช่วยเหลือนะครับผมนะทำให้พวกตัวเอกในภาคสองรอดมาได้อย่างนั้นเอง และนี่ครับผมนายกิก็ได้เดินทางมาถึงที่ประชุมของ องค์กรมิไรขี้คังที่เป็นตึกกลางน้ำนะครับผมนะโดยมาพร้อมกับสองสาวสองภรรเมีย <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือผมก็ชอบ ทั้งอาซาฮินะทั้งคิริกิริเลยนะผมนะนี่มาคู่มาแพ็คคู่ อ่าพอมาถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไนกิโดนจับใส่กุญแจมือโดยทันทีเพราะโทษเอ่อเพราะโทษฐานละเมิดกฎของมิไรคิคังคือมิไรคิคังสั่งให้ไนกิไปฆ่าพวกตัวเอกภาคสองแต่ไนกิไปช่วยเหลือไม่ฆ่านะครับผมนะ อืม พอหลังจากที่เราใส่กุญแจมือปุ๊บ อ่ะโอ้ย อ่าเดี๋ยวนะ อืม ไนกิเนี่ยก็โดนไอ้คนที่มันถือกุญแจมือเมื่อกี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมจะเซฟรูปผิดมานะผมโดนต่อยตุ้ยเข้าไปที่ท้องนะครับผมทำให้อาซาฮินะตกใจแบบเฮ้ยทำอะไรผัวฉัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แน่คือทำอะไรเพื่อนของเธอนะครับผมเพราะพวกเธอก็เป็นคู่รอดชีวิตจากในภาคแรกมานะผมนะ เอาแล้วเมาส์อย่าดื้อ แล้วหลังจากที่ต่อยตุ้ยท้องครั้งเดียวไม่พอยังเจอชุดที่สองนะครับผมเจอชกเข้าไปที่หน้าเขาให้นะครับ ทำให้ถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นเลย <laughs> อาซาฮินะก็เป็นห่วงเพื่อนนะครับผมนะก็เป็นยังไงบ้างที่รักเฮ้ยไม่ใช่แหมผมนี่ก็ยังนั่นอยู่นะ <laughs> โอเค อ่าแล้วก็ ระหว่างที่แบบอาซาฮินะเป็นห่วงไนกิเนี่ยก็บอกว่านี่เธอทำเกินไปแล้วนะอยู่ดีก็มีคนปาอาวุธเข้าไปหานะใส่แบบเหมือนเป็นการเตือนอาซาฮินะว่าเนี่ยนี่เป็นการเตือนนะอย่าอย่ายุ่งเรื่องอะไรอย่างนี้มากนะเพราะว่าไนกิละละเมิดกฎอะไรอย่างนี้นะผมซึ่งคนที่ปาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมรู้สึกว่ามันจะไม่เรียงกันเท่าไหร่นะ แป๊บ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 นึงนะ อ่า อ๋อ ผมเซฟภาพซ้ำนี่เองโทษโทษโทษอ่า เนี่ยผมเห็นตรงด้านบนเนี่ยมันจะมีเลขสิบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะผมเผลอไปเซฟซ้ำอ่าคนที่ปามาก็คือเจ้า blacksmith เนี่ยช่างตีดาบนะผมนะเคลี้ยงเคลี้ยงเป็นการเตือนซึ่งส่วนเจ๊ขนมหวานเนี่ยก็พูดเตือนไว้ว่า นี่เป็นการเตือนเฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับภาพนี้ก็คือแค่อยากบอกว่าไอ้คนที่ปามีดใส่หน้าอาซาฮินะคือใครซึ่งผมบอกมึงตายมึงต้องตายมึงมาอาจปาใส่หน้าอาซาฮินะได้ไงมึงต้องตายอืม นี่นะครับผมเลือด <laughs> ไนกิเลือดกบปากเลยครับผมนะซึ่งที่จริงคิริกิริเนี่ย ที่ผมมาเซฟภาพคิริกิริไว้ด้วยแต่ว่า มันไม่ปรากฏไม่รู้เป็นเพราะอะไรอย่างนั้นเป็นเพราะอะไรซึ่งคิริกิรินี่คือแบบคือเธออาจจะไม่ได้แสดงอาการเหมือนอาซาฮินะแต่ว่าลึกๆในใจอ่ะเธอก็คงไม่ยอมให้ที่แบบ ใครมาทำร้ายเพื่อนของเธอมากกว่านี้เพราะว่าเธอคือประมาณว่า เธอก็สนิทกับพวกไนกิที่สุดคือในองค์กรไม่ไรที่ครั้งเนี่ยคิริกิริจะเชื่อใจแค่พวกตัวละครในภาคแรกสุดเพราะเธอฟันฝ่ามาด้วยกันนะครับผมนะซึ่งแล้วมาเจอที่ไนกิอ่ะโดนชกอะไรเงี้ยคุณเธอก็คงไม่ยอมหรอกนะคือเหมือนเธอจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เธอจะไม่ทำแสดงอาการเหมือนอาซาฮินะเท่าไหร่คือ แบบไม่ได้มาเอ็นเป็นห่วงแบบไม่ได้ทำท่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ซึ่งเธอก็จะเป็นสาวมั่นสาวนั่นนิดหน่อยนะครับผมนะอืมเธอก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะอ่า แล้วก็ตอนที่เขาให้พาอ่าเรียกว่าดีเป็นช่วงที่แบบ เอ่อเป็นช่วงที่แบบช่วงเบรกการประชุมอยู่เนี่ยก็ สุดยอดแม่บ้านกับไอ้เจ้าผมหงอกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรก็ เขาเป็นเพื่อนน่าน่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่จบโรงเรียนคิโบกับมิเนะนะครับผมนะแต่ผมลืมรายละเอียดไปหมดแล้วล่ะแต่ก็อยากแคปมาให้ดูว่าเนี่ยทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ บางอย่างที่ลึกซึ้งกันอยู่นะครับผมนะอ่า ไอ้ ฉันเหอเซฟรูปมาซ้ำเหรอเนี่ย อ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็สุดยอดแม่บ้านเนี่ยก็มาทำแผลให้กับนาเอกิมาโคโตะนะครับหลังจากที่โดนซ้อมไปนะครับผมซึ่งฉากเนี้ยคือแบบเฮ้ยอือหื พระเอกของเราถือว่าจะโดนถึงจะเจ็บหน่อยแต่ก็ได้มีสาวมาดูแลนะครับผมนะนายกีว่าเออคุ้มไหมเนี่ยอืม แต่ผมก็งงนะว่าผมเซฟภาพซ้ำไปหลายทีเลยเนี่ย แล้วก็ในตอนนั้นเองคิริกิริเคียวโกะกับอาซาฮินะเนี่ยอยู่ในห้องน้ำนะครับผมแล้วก็คิริกิริเนี่ยออกมาจากห้องน้ำก่อนแล้วมาเจอกับ มิตาไลเรียวตะนะครับผมนะซึ่ง มิตาไลเรียวตะนี่ก็ยังไม่ได้เข้าไปห้องประชุมนะครับผมนะอ่า ก็ไม่รู้ว่าเขากังวลอะไรอยู่นะอึอะอึอะอยู่ด้าน ส่วนระหว่างที่เมื่อกี้ตอนที่คิริกิริเจอกับมิตาไลเรียวตะเนี่ย เผอิญว่าอยู่ดีตัวตึกก็เกิดอาการสั่นไหวนะครับผมนะแล้วก็อาซาฮินะที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย อ่าหลังจากที่แบบรับอ่ายืนแบบทนแรงสั่นสะเทือนไม่ไหวเนี่ยมือก็พลาดพลั้งไปโดนประตูประตูห้องน้ำนะผมแล้วก็สิ่งที่ออกมาก็คือเป็นร่างของเหมือนเป็นรปภแล้วก็เป็นร่างของรปภที่ตายรู้สึกจะประมาณสามคนโดนเหมือนแบบหักคอแบบบิดรูปบิดร่างเลยอ่ะอืมนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะใช้เพลงเหมือนตอนที่ภาคแรกเลยภาคแรกเลยที่ที่เจอศพอ่ะที่ว่าตืดตืดตืดอ้าวอะไรนั่นน่ะเอออย่างนั้นเลยอ่ะครับผมก็ชอบดีนะเป็นความคลาสสิกเราเจอศพแล้วอ่ะอ่าส่วนทางด้านทากาคุเรยาสึฮิโร่เนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปในประชุมนะอยู่ทางนอกตัวตึกตรงที่อ่าเฮลิคอปเตอร์ลงนะครับตอนนั้นกำลังดูลูกแก้วอยู่นะครับผมซึ่ง อ่าแล้วก็ เอ่อระหว่างที่ดูลูกแก้วอยู่เนี่ย ก็มีเอ่อเอ่อเอ่อ อะผมเซฟพลาดเหรอเนี่ย ตรงนี้คือแบบหลายคนที่บอกว่าดูภาพไอ้ที่มันเป็นโปสเตอร์ป้ายที่เป็นลูกแก้วของฮากาคุเรแตกเนี่ยคือแบบ เนี่ยนี่คือเหตุผลทำไมครับลูกแก้วของฮากาคุเรแตกคือประมาณว่าแบบประมาณว่าเอ่อ ฮากาคุเรอ่ะมันกำลังส่องดูดวงของไนกิมาโคโตะอยู่แล้วอยู่ดีมันมีฮออยู่ข้างหน้าคือแบบอะไรแล้วนั่นแล้วอยู่ดีไอฮอนั้นก็เอาโจมตีใส่มิสไซล์เสร็จโจมตีปุ๊บ แล้วถือลูกแก้วไม่ไม่ได้ถือถือลูกแก้วไม่ดีจนร่วงแตกไม่พอ เวนเอ้ยพังอีกแล้วเลยเนี่ยคือแบบลูกแก้วมันก็แบบของโหลเหลือเกินนะเอออะไรเงี้ยนะครับผมนะผมบางทีมันก็มึนๆเผลอรีบทำก็เลยเผลอเซฟทับไปแล้วคือและในที่ประชุมเนี่ยก็ทุกคนก็มาอยู่กันครบเลยนะครับผมนะอ่าเพราะนี่คือตัวละครที่จะ อยู่ในช่วงเดสเกมนั่นเองอืม แล้วก็ตอนที่เมื่อกระอาคารถูกโจมตีอยู่นั้นนะครับผมนะ ก็อยู่ดีก็มีรูปกลมๆที่เป็นลายสีขาวดำเป็นรูปของโมโนคุมะเนี่ยกิ้งเข้ามาอยู่ที่ในห้องคือแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอ่า ปึ๊บและแน่นอนครับไอ้ควันพวกนี้ก็คือมาคือเป็นแก๊สสลบนั่นเองทำให้ทุกคนสลบไป พอทุกคนเนี่ยครับผมตื่นขึ้นมานะครับผมดูสภาพแล้วครับคือแบบในสภาพอาคารเนี่ยมันโทรมมากนะครับผมในดูดิเป็นผุพังหมดเลยนะครับผมนะ และนี่คือสิ่งกำไลที่เป็นตัว บ่งบอก Death Game นะครับผมนะซึ่งตรงนี้คือจะประมาณว่าแบบไอตัวกำไลไอ Death Game นี่คือแบบว่ามันจะมีไอกำไลเนี่ยมันจะมีเข็มทำให้แบบ ตัว คู่ที่สวมใส่เนี่ยสลบนะครับผมนะซึ่งระหว่างที่สลบไปเนี่ยก็จะมีผู้ทรยศอยู่เบื้องหลังเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละจะเป็นคนฆ่านะครับผมนะซึ่งเราต้องหาให้ได้ว่าคนทรยศที่อยู่ในกลุ่ม องค์กรมิไลคิคังเนี่ยคือใครแล้วก็ ยังไปปริศนาอยู่นิดนึงก็คือตอนเนี้ย ที่บอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทียี่สิบนาที นี่คือหมายถึงเข็มตัวเข็มครั้งต่อไปที่จะแทงให้หลับเนี่ยอีกประมาณอีกสองชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าในอนิเมะตอนนี้คือแค่ถึงแค่ช่วงนี้เท่านั้นเองครับเหมือนแบบ ยังไม่มีการบอกอะไรเกี่ยวไอ้กำไลนี้มันคืออะไรแต่คือผมเดาไปก่อนนะว่ากำไลนี้คืออีกสองชั่วโมงเนี่ยไอ้เข็มเนี่ยมันทำการฉีดใส่พวกไนกี่ครั้งทำให้สลบแล้วตอนนั้นเองผู้ทรยศเนี่ยก็จะทำการฆ่าคนเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ อืม และนะครับคนที่ปรากฏออกมานั่นคือโมโนคุมะนั่นเองซึ่งถ้าใครที่ได้ดูตัวเกมโมโนคุมะหนึ่ง สองแล้วก็มาดูของอนิเมะเนี่ยบอกเฮ้ยพี่ทำไมเสียงโมโนคุมะมันเปลี่ยนก็ใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเคยบอกไปครั้งสองครั้งแล้วว่าโมโนคุมะในภาคสามเนี่ยจะเปลี่ยนตัวนักพากย์เพราะว่าในภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยคนพากย์โมโนคุมะคือคนที่พากย์เสียงให้โดราเอมอนนะครับแต่ว่า คนที่พากย์เสียงให้โดราเอมอนเนี่ยพอดีเธอเอ่อคนพากย์เขาเป็นโรคเกี่ยวกับความจำเสื่อมสมองเสื่อมอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ไม่สามารถพากย์ตัวโมโนคุมะได้อีกต่อไปจึงเลยเปลี่ยนการพากย์โมโนคุมะเป็นคนอื่นแทนนะครับผมนะซึ่งผมก็ฟังแล้วก็โอเคใช้ได้ไม่ได้เลวร้ายเลยแต่ว่าก็ยังคือเรารู้สึกชินกับภาคหนึ่งภาคสองไงฮะพอมาโดนภาคสามมาเลยยังไม่ชินหูเท่านั้นเอง อืม พอโมโนคุมะโผล่มาปุ๊บนายกี่แบบประมาณเชี่ยมึงมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบประมาณนั้นว่าแบบฮะโมโนคุมะแต่ว่าเอโนชิมะจุนโกะตายไปแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะผมเออเพราะว่าในภาคสองพวกไนกิแล้วก็พวกฮินาตะก็ปราบไปได้แล้วนะครับผมนะก็งงเหมือนกันแล้วใครมันคนคุมโมโนคุมะตอนนี้ผมก็สงสัยอยู่ใครมันคนคุมโมโนคุมะ อืมแล้วระหว่างที่กำลังพึงพังงานอยู่นั่นเองอยู่ดีก็มีเลือดหยดลงมาที่โต๊ะครับผมนะแบบแมะ แมะ ซึ่งแน่นอนครับว่ามีเลือดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีคนตายแล้วซึ่งเรามาทายกันตรงนี้ก่อนเลย stop เลย stop เลย มาทายกันครับว่าคนที่ตายคนแรกใน องค์กรมิไรคิคังคือใครให้คิด ให้คิดห้าวิ ผมจะนับหนึ่งถึงห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาหมดเวลาเอาละภาพต่อไปจะเป็นภาพการเฉลยแล้วนะครับว่า ใครที่ถูกฆ่าเป็นคนแรกตายในคาดตายตายในตายในตอนแรกด้วย เอาแล้วนะครับจะกดแล้วนะ วัน เดือน ปี ชอ ใช่คือแบบ ดูแล้วคือแบบเงิบอ่ะ คือผมดูแล้วผมเงิบมากแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย จำจำตอนคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดได้ไหมครับว่า เธอผมเดาว่าเธอน่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นผู้ทรยศที่อยู่ในภาคมิไลเฮงแต่พอผมมาดูตอนแรกปุ๊บ เชี่ย ผู้หญิงเลยเชี่ยตายแล้วเหรออะไรเนี่ยคือแบบคือแบบมันไม่น่าเป็นไปได้อะเพราะว่าเธอถูกโปรโมทไว้เยอะที่ พอสมควรนะคือ ในตอนที่ผมเคยบอกว่าไอตัวพรีวิวนั่นน่ะไอตอนจบอ่ะคุณเธอจะก็มีเสียงคุณเธอบอกเอ๊ะฉันคือใครเหรออ๋อฉันชื่อตึ๊ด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 เป็นสุดยอดทางด้านนี้ยินดีที่รู้จักนะคือแบบเป็นคนเดียวอ่ะที่พูดครับที่พูดแนะนำตัวเองอ่ะ แล้วก็ในภาพ key visual อ่ะเธอก็มีคือแบบคนอื่นไม่มีอ่ะมีแค่ในไอในในกิมาโคโตมีผมงอกแล้วก็มีสุดยอดแม่บ้านอ่ะแล้ว คืออะไรเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเออคือแบบ ตะลึงอ่ะดูแบบเงิบอ่ะ <laughs> โอ้ what the fuck อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหนึ่ง นี่นี่คือตัวจริงเผื่อบางคนพี่แค่หน้ามันน่าหรือเปล่านี่แหละครับ นี่คือร่างของเธอนี่คือร่างของเธอคือแบบโคมไฟมันตกลงมาแล้วเธอติดร่างอยู่บนบนโคมไฟแล้วโคมไฟมันร่วงลงมาคือแบบ เออ แต่ผมอาจจะเดาอีกอย่างหนึ่งคือ หรือว่าจะมามุกเดียวกับเอโนชิมะจุนโกะ อืมเพราะในภาคแรกอ่ะ ที่เราคิดก็คือเอโนเอโนชิมะจุนโกะตายไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตอนสุดท้ายอ่ะ กลับกลายเป็นว่าไอคนที่ถูกแทงอ่ะไม่ใช่เอโนชิมะจุนโกะแต่เป็นน้องน้องสาวน้องสาวหรือพี่สาวอ่ะที่มันชื่อไอเนี่ยฮะอิซาบะมุคุโร่อ่ะน่าจะเป็นพี่สาวมั้งนะน่ะพี่สาวอิซาบะมุคุโร่ที่เป็นสุดยอดทหารรับจ้างปลอมตัวเป็นเอโนชิมะจุนโกะแต่ว่าก็ถูก เอโนชิมะจุนโกะตัวจริงฆ่าฆ่าฆ่านะครับผมนะแล้วตัวจริงก็ปรากฏตัวมาซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการ แกล้งตายหลอกๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอืมก็เหมือนกับมันว่าแบบ เนี่ยแบบเอ้ยตายไปก่อนเลยสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วก็ตอนหลังกลับมามันเงิบเหมือนมุกหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการที่แบบจะเอา มุกเดิมๆของภาคแรกมาใช้กับมุกภาคสามเนี่ยจะเอามาใช้อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ ใจหนึ่งก็ คือแบบ คนภาคคงแบบ โอ้โหนี่ฉันมาพากแค่ตอนเดียวฉันก็ตายแล้วเหรอเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็ต้องคิดสองแง่สองมุมไว้ก่อนแต่ผมว่าไอ้ที่ผมเดาไว้ในคลิปภาคที่แล้วเนี่ย อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเพราะว่า คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมหมายถึงคืออาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆก็ได้อาจจะเป็นมาแบบมุกเดียวกับภาคแรกเอโนชิมะจุนโกะหรือไม่ก็ตายจริงๆนะผมตายตั้งแต่ตอนแรกถ้าตายตอนแรกนี่โหโคตรเจ็บช้ำน้ำใจเธอดูมีบทบาทมากที่สุด มากเลยอะคือแบบมากอีกตัวละครหนึ่งในมิไรคิคังนะครับผมนะเออมาอย่างนี้ไงไงเนี่ยเออ เองงอกบอกโอ้โห กูนี่เครียดเลยแบบ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแบบกำลังจะคืบหน้าหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยคือแบบพอมาเห็นแบบ ผมงอกเครียดเลยครับเครียด อืมและนี่ก็เป็นภาพสุดท้ายนะครับผมนะก็คือภาพของไนกิมาโคโตะกำลังแบบ กูนี่ต้องมาซวยอีกแล้วนี่ขณะกูอยู่ในองค์กรมิไรคิคังองค์กรที่องค์กรที่แข็งแกร่งที่ต่อต้านกับความสิ้นหวังมึงยังเข้ามาแฮกเข้ามาประจัดเดสเกมกับพวก หัวระดับหัวหน้าของพวกองค์กรมิไรคิคังได้อะแสดงว่าพวกความสิ้นหวังเนี่ย มันร้ายน่าดูอะคือประมาณแบบมันสามารถเข้ามาแทรกแซงได้อะไรอย่างเงี้ยทำขนาดองค์กรแบบความสิ้นหวังปะทะความสิ้นหวังองค์กรใหญ่เลยนะครับผมมันสามารถเข้ามาจัดเดสเกมแล้วจับพวกหัวหน้าหน่วยมาเล่นเดสเกมได้อะถือว่าน่ากลัวมาก อืมและนี่ก็อันนี้ผมได้มานะผมแบบภาพอย่างเท่อะคือแบบ ไนกี้คือแบบคือไม่ได้ภาพไนกี้ทุกคนอะคือแบบมีกำไรแล้วแบบมันมีเป้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วก็มันเขียนข้างหลังว่า อ่ามิไลเอ้ยไม่ได้ ฮิโบฮิโบผู้อีกอันนะความความหวังนะครับผมนี่ความหวังนะโอเคก็เอาเป็นว่าส่วนนี้ผมก็ จบกันไปแล้วกับรีวิวกับ Danganronpa สามภาคมิไลเฮงตอนที่หนึ่งแล้วนะผมผมว่าทุกคนคงจะเงิบพอๆกับผมละมั้งหลังจากที่เห็นแล้วว่าคนที่ตายคนแรกเป็นใครแต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะฮะผมว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมามุกแบบเดียวกับภาคแรกที่คนที่ตายคนแรกอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งเนี่ยละกันห้าสิบ ห้าสิบไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็วันที่สิบสี่นี่ก็จะเป็นส่วนของภาคความสิ้นหวังเป็นการฉายนะครับผมนะและผมก็จะมารีวิวอีกทีละกันนะครับผมนะก็สนุกมากเลยนะครับผมคือแบบ ตั้งตาสิ่งที่ผมตั้งตารอมันสมการรอคอยจริงๆอ่ะคือแบบประมาณว่าแบบเฮ้ยในเรื่องมันคงน่าสนุกไม่น้อยแล้วว่าคนคนเขียนบทเนี่ยผมว่าคนเขียนบทเขาเก่งนะเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองทำให้เราติดตามได้ ภาคสามก็คงไม่แพ้กัน แล้วก็ในส่วนตอนที่กำลังจะฉายอยู่เนี่ยผมคิดว่าคงประมาณสักถึงตอนห้าตอนหกตอนเจ็ดตอนแปดเนี่ยอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับภาคดังกันนิว Danganronpa วี สาม ซึ่งเป็นตัวเกมในเรื่องจะจะแยกกับพวก Danganronpa ของอนิเมะนะครับผมนะก็ลองมาดูกันต่อไปแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนแล้วกันก็วันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยอ่ารู้สึกจะพูดไปประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้แล้วยี่สิบกว่านาทีกว่าๆได้แล้วนะผมนะโอเคก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในส่วนของตอนที่หนึ่งของภาคเซซิโบเฮงหรือภาคแห่งความสิ้นหวังนะครับผมนะมาดูกันว่าพวกฮินาตะที่ใช้อยู่ชีวิตนักเรียนตอนแรกจะเป็นไงแต่คิดว่าตอนแรกๆคงจะสดใสไม่มืดมนเหมือนภาคไม่เหมือนตอนแรกของภาคมิไลเฮงนะผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามชมช่องผมมาตลอดนะครับบ๊ายบาย